ครับในวันนี้ผมได้รับการประสานจากพลเมืองดีนะครับ ว่าได้พบชาย อายุวัยกลางคนนะครับ มีอาการคล้ายคนเมาสุรานะครับ นอน หลับอยู่ภายในศาลาที่พักผู้โดยสารแห่งหนึ่งนะครับ บริเวณ บ้านน้ำเมาตำบลนาจอมเทียนอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีนะครับ ซึ่งในเบื้องต้นเนี่ยก็ยังไม่ได้เข้าไป ปลุกหรือเข้าไปตรวจสอบแน่ชัดนะครับ ว่าบุคคลนี้เป็นชายวิกลจริตหรือว่าเป็นคนเมาจริงๆหรือไม่นะครับซึ่งผมเองก็ได้ลงพื้นที่เข้าตรวจสอบบุคคลนี้นะครับ ว่าเขาเป็นใครมาจากไหนและเขามานอนอยู่ที่นี่ได้ยังไงนะครับ เพื่อ ติดตามหาญาติ ให้มารับตัวต่อไปนะครับ นี่นะครับ จุดเกิดเหตุนะครับ ก็อยู่บริเวณ ที่ทุกท่านเห็นอยู่ข้างหน้านี้นะครับศาลาที่พักผู้โดยสารแห่งนี้นะครับ ซึ่งผมเองนั้นก็กำลังจะเข้าตรวจสอบนะครับ นี่นะครับ มีชายนอนอยู่ในศาลาที่พักผู้โดยสารนะครับ นะครับ นะครับ นี่นะครับ ซึ่งในเบื้องต้นเนี่ย ก็ยังหลับไม่ได้สติเลยนะครับ คาดว่าคงจะ เมาหนักมากนะครับ แต่หลังจากที่ผมลงตรวจสอบแล้วนะครับ ผมจะทำการปลุกให้เขากลับบ้านนะครับ หรือว่า ติดตามหาญาติให้เขามารับตัวกลับไปนะครับ เพื่อไม่ให้ญาติหรือทางครอบครัวเกิดความเป็นห่วงว่าคนที่บ้านได้มานอนหลับอยู่ที่ที่นี่นะครับ นี่นะครับ สวัสดีพี่
ครับ
เขาเป็นใครอะพี่
ไม่ทราบเหมือนกันผมผ่านมาตอนทุ่มเอ้ยตอนเจ็ดโมงเช้าก็เห็นแล้ว
แมสออกหน่อยพี่มันไม่ได้ยินเลย
อ๋อผมผ่านมาตอนเจ็ดโมงเช้าเห็นเขาทีแล้ว
เข้าเข้าไปดูได้ไหม
เออ
ยังไม่ต้องปลุกนะพี่เดี๋ยวดูก่อนนี่เขาเป็นใคร อืม พี่มาทำอะไรเนี่ย หืม มาจากไหน มาจากไหนครับเนี่ย
อยู่ที่พัทยาครับ
พัทยา เมาเหรอ เมาเปล่าพี่ เอามานอนอยู่นี่ทำอะไรอ่ะ ทำ อะไรนะ
เอา
กินเหล้าอะไรมาพี่ กลับบ้านถูกไหม ถูก แล้วพี่กลับบ้านยังไงครับ ถามดิพี่
เฮ้ยกลับบ้านไงเนี่ยเอารถมา มอเตอร์ไซค์มีอยู่ มอเตอร์ไซค์มีอยู่อยู่แถวไหนอ่ะ
อ๋อ นี่มอไซค์พี่เหรอ
นี่อยู่แถวไหนอยู่พัทยาเหรอ ทำอะไรอยู่อ่ะ
ชื่ออะไรพี่ชื่ออะไรเนี่ย
ชื่ออะไร ฮะ ขายผ้าชื่ออะไรพี่ชื่ออะไร ชื่ออะไรนะ อาเมส เอ่อชาวอะไรอ่ะ พม่า อายุเท่าไหร่แล้วพี่
ชื่อชื่ออะไรนะ
อาเมส
อาเมด อายุเท่าไหร่ละ
อายุเท่าไหร่แล้วพี่ อาเมสอายุเท่าไหร่แล้ว ยี่สิบห้า
อาปากลับกลับปาผมเป็นเจ้าหน้าที่นะกลับครับเชิญ เมาจากไหนมาไม่รู้พี่มานอนอ่ะเมื่อคืนแล้วนี่ใช่ไหม
ฝากเขา
อ๋อเราก็นึกว่ารถใคร อืม
อยู่พัทยาไหนเนี่ย ฮะ เดินทางปลอดภัยนะ เดินทางปลอดภัย ที่กลับพัทยาเหรอ กลับพัทยาเหรอ
เมาเมา